สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ แล้วท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้ว ซึ่งก็คือ ห้า ใบด้านบนจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ ส่วนไพ่ด้านล่างก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนะคะ อ่า สองใบนี้นะคะ คือไพ่ประจำตัวชาวพฤษภ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่สรุปนะคะ อืม เห็นชัดเจนมากเลยว่าตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินเนาะ คือว่า เอ่อ ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือ เหมือนคุณน่ะอยากจะรีบแก้ปัญหาการเงินซะให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ให้ระวังนิดนึง เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณน่ะจะแบบ ไม่ใช้ประสบการณ์นะคะ ที่เคยมีมาอะไรเงี้ย การแก้ไขแบบเดิมๆมันก็จะได้คำตอบ แล้วก็จะได้ปัญหาแบบเดิมๆกลับมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังการแก้ไขปัญหาที่ เอ่อ ด่วนแก้ปัญหาจนเกินไปนะ คือคุณเนี่ยควรจะปรึกษาคนที่มีความเชี่ยวชาญความชำนาญทางด้านการเงินนะคะ จะดีกว่าที่คุณจะคิดเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในรอบสัปดาห์ที่จะถึงนะคะ จากเดิมที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ สับสนวุ่นวายจิตใจสติแตกเรื่องการเงินไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรเงี้ย เอ่อ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย ความสับสนนั้นจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราก็ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้นะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่คุณเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินที่มาจากครอบครัวด้วยเนาะ แต่ว่าคุณก็ได้พยายามที่จะแก้ปัญหาอาจจะแบบ เริ่มต้นทำอะไร ในช่องทางหาเงินใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ตาม เหมือนว่าตอนนี้ก็คือคุณทำอะไรไม่ค่อยได้มากนักนะคะ อืม มันเหมือนว่าปัญหามันกองทับถม อ่า ปักคุณไว้นะคะ ให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แม่หมอแนะนำว่าให้คุณอะรอเวลาไปก่อนเนาะ แล้วก็ เอ่อ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งแบบลงทุนหรืออะไรในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อืม energy ไม่ค่อยดีนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เนาะ เอ่อ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการเงิน เอ่อ ของความรักนะคะ โทษทีค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คือว่า ถ้าสิ่งที่แม่หมอจะบอกไปตอน จากนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องราวหรือความคิดของชาวพฤษภที่มีต่อคนรักของคุณ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ เอ่อ เป็นความคิดนะคะ ของคนรักของคุณที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ แล้วก็สลับกันได้ในไพ่ทุกใบเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ อืม ตอนนี้เนี่ยชาวพฤษภนะคะ ดูเหมือนว่าคุณน่ะจะแบบไม่อยากให้ความรักมันหยุดนิ่งนะคะ เหมือนที่ผ่านๆมานะคะ คือคุณอยากจะไปบอกรักคู่รักคุณแล้วแหละนะคะ อยากจะเปิดใจทำความเข้าใจแต่ว่า คุณก็เป็นแค่ความคิดอะ คือคุณก็ยังมีภาระเรื่องอื่นที่จะต้องจัดการให้เสร็จก่อนนะคะ ยังไงก็ตามคือเหมือนคู่รักของคุณน่ะ ก็คือ เอ่อ เขาน่าจะแบบ อยากจะไป หาคนอื่นแล้วนะ ก็คือเหมือนแบบไม่อยากจะแบบ ยุ่งวุ่นวายกับคุณแล้ว ก็ถึงแม้ว่าเขาจะโสดแต่เขาก็ไม่สนใจคุณแล้วเนาะ ส่วนคุณเองอ่ะก็ อาจจะเป็นเขาด้วยหรือว่าเป็นตัวคุณนี่แหละนะคะ ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันน่าอายนะคะ คือคุณไม่อยากให้คนอื่นรับรู้นะคะ กลัวว่าแบบคนอื่นเขาจะมองไม่ดีจะนินทาคุณทั้งสองคนเนาะ ทีนี้ เอ่อในรอบสัปดาห์นี้นะ จักรวาลเขาพยายามทำงานอยู่นะคะ เขาพยายามที่จะ balance นะคะ ความ ความสติแตกของคุณเนาะ บางทีเหมือนแบบ panic บ้าง หรือว่าคิดมากบ้าง เอ่อ นอนไม่หลับบ้าง หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ หัวร้อนบ้างอะไรเงี้ย คือจักรวาลเขาพยายามทำหน้าที่ของเขาอยู่นะ แล้วเขาก็พยายามทำให้คุณน่ะ เหมือนว่าไม่สับสนนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก็คือว่า อืม เอ่อ เหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะ มีปัญหาเนื่องจากว่าครอบครัวเนาะ ก็คือว่า เป็นปัญหาจากครอบครัวอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่า อะไรก็ตาม อาจจะคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วย คุณลูกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นลูกติดหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นความรักเล็กๆของคุณได้นะ เอ่อ Main Energy เนี่ยค่อนข้างจะ ลำบากเนาะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณถูกหักหลังเนาะ ปักโดนปักไว้อะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือลืมก็ลืมไม่ได้ แต่ว่าก็แก้ปัญหาไม่ได้ด้วยเช่นกัน อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่สอง คือคุณอาจจะรู้สึกเลยเหมือนคุณถูกหักหลังจริงๆ เพราะว่าคู่รักของคุณน่ะ เขาจะไปคุยกับคนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่คุณด้วยนะคะ อืม เหมือนเขามีหลาย ช้อยส์ ประมาณนั้นเนาะ อืม คุณก็เลยเหมือนถูกหักหลัง แล้วก็ไปไหนไม่ได้จากความสัมพันธ์นี้ อยากจะ move on ยังไงก็ move ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้มาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวพฤษภและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม แม่หมอให้อันนี้นะ เป็นของคู่รักของคุณ อันนี้เป็นของคุณนะคะ คือว่าตอนนี้เหมือนคู่รักของคุณน่ะ เขารู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งนะเหงามากเลยอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาทอดทิ้งคุณ คือเขา เนี่ยรู้สึกมากกว่าคุณอีกนะคะ เอ่อ แล้วเขาเนี่ยก็กลับไปคิดถึงคุณเนาะ กลับไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าอย่างที่แม่หมอบอกไปว่า เอ่อ จักรวาลกำลังทำหน้าที่อยู่นะ ก็คือว่าเขาพยายามที่จะเนี่ย เอ่อ เยียวยาจิตใจคุณนะ คุณอยู่ดีๆคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณแบบดีขึ้น นอนหลับได้ง่ายขึ้น หรืออะไรเงี้ย สติแตกน้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นการแบบจักรวาลพยายามเยียวยาจิตใจคุณอยู่นะคะ คุณเองก็เหมือนกันเนาะ ก็คือเหมือนพยายามจะต่อสู้กับปีศาจในใจคุณ ที่คุณอาจจะกลัวเรื่องแบบ อืม คนอื่นจะมองคุณทั้งคู่ไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้เนาะ คุณกำลังต่อสู้กับปีศาจในใจคุณเองที่คุณกลัวโน่นกลัวนี่อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนตรงกลางเนี่ย ไพ่ตรงกลางบอกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ย รับรู้ความจริงนะคะ เห็นความจริงบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เนาะ เอ่อ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลนะคะจะให้ คำแนะนำคุณยังไงนะคะ ขอจักรวาลให้คำแนะนำ คุณ เอ่อ ชาวพฤษภและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ อืม เขาบอกว่า shout to the <laughs> shout to the heavens with happiness นะคะ คือเขาบอกว่าให้โอบกอดความสุขอ่ะ ก็คือว่าคุณน่ะ คือ อ่า ให้คุณน่ะตะโกนออกไปดังๆเลยเนาะ ถึงให้ถึงสวรรค์เลยนะคะ อ่า ว่าคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ คือตอนนี้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นเรื่อง ปัญหามันเป็นจากคนอื่น แล้วก็จากความคิดในแง่ลบของตัวคุณเองเนาะ คือมันไม่ได้แบบมีปัญหาอะไร เอ่อ อะไรมากมายหรอกนะคะ การที่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ ไปคุยกับคนอื่นอะ มันก็คือไม่ได้จริงจังเนาะ ก็คือเป็นการไปคุยเพื่อประชดอะไรแบบนี้มากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วคุณสองคนน่ะ รักกัน แล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเป็นจากคนอื่นทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นความกลัวของคุณเองนะคะ เอ่อ แล้วก็เรื่องสุขภาพจิตเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เอ่อ จักรวาลเขาแบบทนไม่ได้ เขาเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณแล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกๆอย่างมันจะดีขึ้น แล้วก็การที่คุณแบบ ถูกปักอยู่ตรงเนี่ย ที่ความรู้สึกที่คุณบอกว่าถูกหักหลังเนี่ย ก็คือว่า เอ่อ คุณจะต้องแบบ สลัดความที่ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ อ่า อาจจะคิดเป็นว่าก็คือคนเราเกิดมาเนาะที่คนที่เป็นคู่กันอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นคู่แบบไหนก็ตาม จะเป็นคู่กรรมเนื้อคู่ คู่แท้หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็คือ ทุกคู่เนี่ยย่อมมีกรรมต่อกัน แล้วก็ต้องมีการสลายกรรมนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมัน ช่วงเวลาสลายกรรมเกิดก่อนที่คุณจะแบบ happy ending ความสัมพันธ์ happy ending เนี่ย แม่หมอก็ยังถือว่ามันเป็นโชคดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณรู้สึกว่าคุณ เอ่อ เจ็บตอนนี้อะไรเงี้ย ก็ ยังดีกว่าแบบ happy ช่วงต้นแล้วก็แบบ การสลายกรรมมันไปอยู่ช่วงหลังจากที่คุณแบบเริ่มตัดสินใจที่จะ ครองคู่ชีวิต หรือว่าแต่งงานไปแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแม่หมอรู้สึกว่ามันเศร้ากว่าอีกนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ผ่านความเจ็บปวดก่อนที่จะสมหวังอะไรเงี้ย แม่หมอก็รู้สึกว่า เออมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ความคิดแต่ว่าจิตวิญญาณ ระดับจิตวิญญาณของคุณเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นด้วยนะคะ ก็สรุปว่าขอให้คุณสมหวังในอนาคตอันใกล้นะคะ อืม ปลดความรู้สึกที่ตัวเองเป็นเหยื่อนะคะ ความรู้สึกแบบนั้นออกไปจากใจของคุณให้ได้นะคะ ก็ แม่หมอรบกวนนะคะ ฝากคลิป ดวงความรักรายปีนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งอยู่ใน playlist แม่หมอเปิดไว้ให้แล้วครบทั้ง สิบสอง ราศี ถ้าใคร สนใจนะคะ เข้าไปรับชมได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดท่านใดนะคะ ชอบคำทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ